มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สหรัฐยืนยันไข้หวัดนก H ไฟว์ ในมนุษย์รายแรกค่ะ วันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคสหรัฐหรือว่า ซี ดี ซี ระบุว่าบุคคลดังกล่าวถูกตรวจพบว่าติดเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่ชนิด A สายพันธุ์ H และมีประวัติเกี่ยวข้องกับกระบวนการกำจัดสัตว์ปีกที่ติดเชื้อไวรัสไข้หวัดนก H ไฟว์ เอ็น วัน สำหรับอาการของผู้ป่วยรายดังกล่าวนะคะ พบว่ามีอาการอ่อนเพลียราว สองถึงสาม วัน และปัจจุบันอาการดีขึ้นแล้วค่ะ ระบุว่าผู้ป่วยนะคะ ถูกแยกกักตัวแล้วก็รับการรักษาด้วยยาต้านไวรัสไข้หวัดใหญ่ โอเซลทามิเวียค่ะ ซี ดี ซี ชี้ว่าแม้มีการตรวจพบผู้ป่วยรายนี้แต่ยังคงประเมินความเสี่ยงในมนุษย์ในระดับที่ต่ำนะคะ โดยเฝ้าติดตามการป่วยในกลุ่มประชาชนที่มีการสัมผัสกับสัตว์ปีก ติดเชื้อไวรัสไข้หวัดนก H ไฟว์ เอ็น วัน มากกว่า สองพันห้าร้อย คน ตั้งแต่ตรวจพบมีการระบาดของเชื้อเหล่านี้ที่กลุ่มสัตว์ปีก เพื่อการพาณิชย์และนกที่เลี้ยงไว้ ยี่สิบเก้า รัฐ และกลุ่มนกป่าใน สามสิบสี่ รัฐ เมื่อปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด นอกจากนี้ยังมีการตรวจหาเชื้อกลุ่มคนที่มีความเกี่ยวข้องกับการกำจัดสัตว์ปีกที่ติดเชื้อทุกคนในรัฐโคโลราโด และพบเคสนี้เพียงรายเดียวที่ติดเชื้อค่ะ ทางนี้นะคะ ผู้ป่วยรายนี้ถือเป็นผู้ป่วยมนุษย์รายที่สอง จากทั่วโลกที่เกี่ยวข้องกับเชื้อไวรัส กลุ่ม H ไฟว์ ที่กำลังแพร่ระบาดในปัจจุบัน โดยผู้ป่วยรายแรกนั้นถูกตรวจพบในสหราชอาณาจักร เมื่อเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ สหรัฐยืนยัน พบไข้หวัดนก H ไฟว์ ในมนุษย์รายแรกค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ